ดีจ้าเราจะเฮ็ดหมูผัดพริกขิงนะคะ กินง่ายๆแรงนี้นะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวให้เหลืองใส่หมูหั่นลงไปค่ะ แม่น้อยเลือกเป็นหมูติดมันนะคะ เพราะถ้าเนื้อหมูล้วนๆแม่น้อยว่ามันแข็งแม่น้อยบ่มัก แม่น้อยใส่เป็นหมูติดมันอันนี้อันนี้ก็ใส่หมูไก่เนื้อแล้วแต่นะคะ อยู่ที่เราชอบนะคะชอบอะไรก็ทำอันนั้นเนาะจ้ะแม่น้อยกับผัดให้เบิ่งซื่อๆนะคะ หลายคนว่าไปซื้อหมูผัดพริกขิงอยากเฮ็ดกินเองเฮ็ดจังใดว่าซั่นว่าแม่น้อยเลยว่าเฮ็ดง่ายๆสไตล์แม่น้อยก็บ่มีหยังมากมายนะคะ เอาเครื่องทอดที่เฮามีล่ะค่ะก็มีพริกหยวกแล้วก็ขิงแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ พอหมูได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกหยวกนะคะก็ขิงลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ผัดพริกขิงให้แซ่บจะต้องมีใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงสีสันสิน่ากินนะคะ แล้วก็ใส่ไฟแห้งนะคะ ไม่ต้องผัดนานใช้ไฟแรงๆเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงแรกจะเติมน้ำนิดนึงนะคะเวลาเราราดเขามันจะได้คลุกกับเขามันจะได้แซ่บนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง ปรุงรสชาติตามที่พี่น้องต้องการเลยจ้ะ น้ำตาลนะคะ รสดีค่ะ ถ้าพริกเอ่อถ้าผัดหมูผัดถ้าหมูผัดพริกขิงของแม่น้อยจะต้องออกหวานออกหวานและเข้มตามนิดๆมันจะกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าความชื่นชอบในอาหารของแต่ละคนก็บ่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่มันมากับปรุงให้เบิ่งเป็นไก่ไล่แล้วกันซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ล้างมือแป๊บนึงค่ะ ผัดไปค่ะ ผักเขาก็เริ่มเห็นบ่คะมันเริ่มยุบตัวลงแล้วถ้าผัดผักอีหลีจะให้แซ่บอีหลีบ่ต้องผัดจนว่าผักเละนะคะไม่ต้องผัดไปจนผักสุกเกิน มันจะไม่อร่อยเพราะอย่าลืมว่ามันมีความร้อนอยู่ในตัวผักอยู่แล้วเขาออกมาว่างมันก็สีนั่นอีกอยู่นะคะมันก็จะสุกไปข้างหน้าไม่ได้จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง ให้สีมันน่ากินเห็นบ่คะ ชิมรสชาติค่ะ ได้เลยค่ะ เรียบร้อย ปิดไฟเลย เดี๋ยวแม่น้อยตักใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ หมูผัดพริกขิงง่ายๆบ้านๆไม่ต้องใส่อะไรให้มันมากมายนะคะ เอาเท่านี้ก็ออกมาสวยงามน่ากิน และก็แซ่บพร้อมเครื่องปรุงก็บ่มีหยังวุ่นวายนะคะ ลองเฮ็ดกินเองลองเบิ่งพี่น้องสิถืออกถือใจแน่นอนนะคะสำหรับรสชาติก็เอาตามรสชาติที่พี่น้องต้องการอยากจะกินเนาะค่ะสำหรับคลิปกินนี่กินในการกินข้าวหมูผัดพริกขิงบ่มีนะคะแม่น้อยอยากจะกินข้าวแบบสบายๆสักคาบนึงโดยที่บ่มีกล้องตั้งต่อหน้าเนาะค่ะเนาะวันที่อยากใช้ชีวิตสบายๆบ้างจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ผัดให้เบิ่งซื่อๆนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าว่าน่ากินบ่จะแซ่บถืออกถือใจพี่น้องบ่ผัดผักเห็นบ่อย่าผัดให้มันสุกหลายผัดซ้ำนี้ออกมาก็สิพอดีกินก็สิสวยงามนำผักก็จะบ่เละบ่แฉะไปนะคะก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ